สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับผมกับรถยนต์มือสอง PATIPAT ออโต้ครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับคัดมาให้อีกหนึ่งคัน คันนี้บอกเลยว่าหายากมากๆกับสภาพ ที่สวยขนาดนี้ครับ รถปี สองพันสิบสี่ สองจุดห้า Super Daylight ครับ นี่คันนี้เลยนะครับ เป็นรถแคปปี สองพันสิบสี่ เครื่อง สองจุดห้า ตัว S กระจกไฟฟ้านั่นเองนะครับคุณลูกค้าอ่ะมาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่า หน้าเป็นหน้าเดิมนะครับผมกระจังหน้าเป็นสีเทาโลโก้เป็นสีโครเมียม ไฟหน้าครับ นี่โคมไฟใสๆครับ ตัวถ้าเป็นตัวท็อปๆหน่อยก็จะมี Super Daylight ด้านล่าง คือไฟ Daylight อยู่ด้านล่างนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะ ก็ยังไม่มี แต่ถ้าอยากได้ยังไงก็มาคุยกันนะครับนะ มาคุยกันได้นะครับ นี่ด้านข้างนะครับ สวยๆ เดี๋ยวเครื่องยนต์เดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังแล้วกัน ดูล้อกับยางก่อน นี่ครับ ล้อแม็ก ซี อี ยี่สิบแปด ขอบ สิบแปด นะครับ ยาง สองหกห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด ยางมีมอกนะครับ ยางใหม่นะครับ พอดีฝนมันตกเนาะ ก็เลยเลอะนิดนึง นี่นะครับ ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คุณลูกค้า ยางใหม่สี่เส้นเลย โลโก้สปาร์คนะครับ นี่ สวยๆครับผม อ่ะ มาดูภายในห้องโดยสารกันดีกว่า นี่ครับ ห้องโดยสารเป็นแคปเปิดได้นะครับ นี่ครับ เปิดให้ดูเลยนะครับนะ แล้วก็มีน็อตล้อชุดหนึ่งที่จะใส่ให้นะครับ เบิกมาใหม่นะ เดี๋ยวใส่ให้นะครับ ชุดหนึ่งเตรียมมาละ เลขไมล์เท่าไหร่ มาดูกัน คันนี้รถปีสิบสี่นะครับ เป็นตัวแคปนะ ไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยโลนะครับนะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยโล เครื่องเล่นเป็นแบบสองดินนะครับ วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ทั่วไป ยู เอส บี ได้นะครับ แอร์ก็เย็นฉ่ำ เกียร์ห้าสปีดนะครับ เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะ หายากเหมือนกัน แล้วอย่างเป็นตัวกระจกไฟฟ้าด้วย สวยๆแบบนี้เลย นี่นะครับนะ ภายในห้องโดยสารสวยมาก สีดำสวยๆเลยนะครับ โอเคสำหรับภายในก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูรอบคันกันต่อ โอเค ในส่วนของล้อหลังนะครับ ดูตะเข็บก่อน ตะเข็บของกระบะ นี่ครับ ข้างๆนะครับ ตะเข็บ นี่ครับ พยายามดูด้วยนะครับ บางคันเปลี่ยนกระบะมาก็มีนะครับนะ แต่คันนี้เดิมๆแน่นอน ยางหลังเป็น สองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด เป็นยางหนานะครับ ถ้าอยากได้ยางบางสี่ล้อก็แจ้งได้นะครับนะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ นี่ไฟท้ายสวยๆครับ ไฟท้ายเดิม โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบท้ายเดิม แม็กไลเนอร์เดี๋ยวล้างให้ใหม่อีกรอบนึงนี่ครับ เปิดฝาท้ายให้ดู ดูครับ รายละเอียดนะครับ ด้านท้าย หัวน็อตต่างๆนะครับนะเม็ดอาร์คทุกอย่างต่างๆนะครับ รูกลมคมเปียบ ล็อกฝาท้ายนี่ครับแปลกทีเดียวนี่ครับ คันนี้ก็เป็น สองจุดห้า นะจะใส่ตู้ใส่คอกก็แจ้งได้คุยกันก่อนได้นะครับนะ จะให้เราใส่ตู้ใส่คอกให้ก็แจ้งได้นะครับดูครับยางใหม่ไม่ใหม่ดูครับ ฝั่งนี้มันโชว์โลโชว์ติ๊กเกอร์อยู่พอดีเลยนี่ครับ สองห้าห้าห้าสิบนะครับนะ ก็เป็น ยางหลังหนา ยางหน้าบางก็เผื่อลูกค้าใส่ตู้นะครับนี่คือเผื่อลูกค้าใส่ตู้นะครับก็เลย step นี้ไว้ แต่ถ้าเอาไปแต่งซิ่งขับซิ่งทั่วไปก็ เอาเป็นยางบางสี่ล้อเดี๋ยวจัดให้นะครับนะโอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะห้องเครื่องหัวใจหลักสำคัญเลย เครื่องปี สองพันสิบสี่ Isuzu D-Max เป็นไงบ้างไปดูกันครับ ครับมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ เครื่องสวยมากๆนี่ครับ เครื่องยนต์เป็น สองจุดห้า นะครับนะ สองจุดห้า ลิตร Isuzu ดี ดี ไอ Turbo Intercooler นะครับเครื่องยนต์ก็จะมีสองตัวนะครับตัว วี จี เอส Turbo กับตัวธรรมดาคันนี้เป็นเครื่องธรรมดานะยังไม่ใช่เป็นตัว วี จี เอส แต่เป็นยูโรสี่นะครับดูจากสังเกตจาก ฝาเครื่องด้านล่างที่เป็นพลาสติกดำ นี่ครับด้านล่างนะ ลึกๆด้านในนะครับด้านล่างนั่นเลย นะครับแต่ถ้าเป็นยูโรสาม ยังเป็นแบบอลูมิเนียมอยู่นะอลูมิเนียมอยู่ นี่ครับแผ่นเพจครับ เดิมนะครับรูกลมคมเปียบน็อตหัว น็อตคานหน้าเดิม ซ้ายขวานะครับน็อต แก้มข้างเม็ดอาร์คต่างๆนี่ครับเดิมหมดเลยครับแผ่นกันความร้อนสภาพสวยๆคำเตือนทุกอย่างต่างๆอยู่ครบเป็นฝากระโปรงเดิมรถหน้าเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนะคัดไม้จริงๆครับคันนี้สวยจริงๆนะ เป็น สองจุดห้า ถือว่าหายากนะ สำหรับผมผมบอกเลยหายากเพราะนานๆทีก็เจอ ส่วนใหญ่จะเจอหัวเดี่ยวนะมากกว่าแคปหายากแล้วนะครับนะนี่ ก็ดูเต็มๆคันนะครับ ก็ถ้าใครสนใจคันนี้ครับก็มาดูตัวจริงได้มาทดลองขับได้ครับที่ร้านรถยนต์มือสอง PATIPAT ออโต้นะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับ Isuzu D-Max สองจุดห้า ตัว S นะครับรถปี สองพันสิบสี่ นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดาวประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ก็ออกรถได้แล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีใครสนใจยังไงก็ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะนำเสนอรถสวยๆให้อีกหลายๆคันเลยนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ